สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ สาม เมษายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงห้านาที นะครับ เอฟเฟกต์ Original Chorus นะครับ ตัว Original Vintage นะครับ ไม่ใช่ตัว Reissue นะครับ ด้านในวงจรมีคลิปใน YouTube แล้วนะครับ body ตรงนี้มีรอยตำหนิ คือมันจะมีรอยแตกนิดนึงเว้านะครับ แต่เขาใช้ซิลิโคนอุดมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ ฝาหลังด้านหลังไม่มี แต่ว่าใช้งานได้สมบูรณ์แบบ ถอดวงจรให้ดูใน YouTube แล้วนะครับ Output สอง Output เป็นสเตอริโอนะครับ ออกคอรัสทั้งคู่ บางรุ่นเนี่ย Output จะออกคอรัสแค่ Output เดียวนะครับ อีก Output จะเป็นออก Direct อันนี้ออกเป็น Output คู่เลยนะครับ ต่อเป็นสเตอร์เพราะมาก ใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ปกติของ Boss เลยนะครับ แป้นเหยียบทำงานยอดเยี่ยมนะครับ กดเปิดปิดได้ทุกครั้ง กดง่ายครับ ส่วนใหญ่บางทีเราเจอแป้นเนี้ยเหยียบยาก กดแล้วไม่ยอมติด กดออกแล้วไม่ยอมดับอะไรเงี้ยครับ อันนี้มีปัญหานะครับ ปุ่มปรับใช้งานได้ดีสมบูรณ์แบบด้านในยังมีเกือกม้าสำหรับปรับค่าเพิ่มได้ด้วยนะครับ แต่ว่าปรับค่าขนาดนี้กำลังดีครับ ปรับมากกว่านี้เดี๋ยวมันย้วยเกินไป อันนี้ให้เสียงอนาล็อกอุ่นนะครับ ปรับไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับ เข้าคอรัสครับ ใช้แอมป์ใบเล็กลองนะครับ เสียงมันใหญ่นวลแล้วชัดขึ้นนะครับ เสียงอิ่มมากครับ ผมจะลองเปิดให้ดูว่าปุ่มการใช้งานนะครับ Y นะครับ เปิดสุด เดี๋ยวจะปรับ speed ให้ฟังนะครับ ผมตั้งเกือกมาไว้ประมาณนี้กำลังดีครับ Y ก็ไม่ย้วยจนเกินไป พอเราปรับ speed ตรงนี้มันจะแกว่งเร็วนะครับ ลองปรับสุดให้ดูก่อนนะครับ พอเราปรับ speed ลดลงมันก็จะแกว่งช้าลง ว้าวว้าวว้าวช้าลงนะครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับ หรือเราจะปรับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เราเล่นแบบ ปรับแกว่งๆหน่อยก็ได้ นะปรับให้มันแบบ กวนๆหน่อย สวยงามครับ ลองใช้ output สองนะครับ คอรัสก็ออกเหมือนกัน output สองก็ออกคอรัสเหมือนกันนะครับ แต่จะออกอีกแบบหนึ่งเวลาต่อเป็นสเตอร์แล้วมันจะสวยงามมากครับ เหมือน output สองจะมีความคมใส นะครับ แล้วจะแกว่งแบบเส้นเล็กกว่านิดนึง เพื่อให้เป็นสเตอร์นะครับ อีกอันนึงจะอุ่นหนาอีกอันจะคมใส เวลารวมกันนะเป็นสเตอร์สวยงามที่สุดครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยม ปรับธรรมดาให้เป็นธรรมดาธรรมดาก็ได้ ปิดหมดหรือเปิดน้อยๆอย่างนี้ก็ได้ครับ เสียงสวยงาม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแพ็คส่งเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวดูชมคลิปการแพ็คกันนะครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ สาม เมษายน หกเจ็ด ครับ ก็เวลาต่อเนื่องครับ บ่ายโมงสิบห้านาที ตอนนี้กำลังจะเอามาแพ็คแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เช็คการใช้งานก่อนส่งให้เรียบร้อยครับ รอยถลอกบ้างนิดหน่อย แต่ว่านี่คือ original นะครับ ตัว original แพงนะครับ แพงที่สุดไม่ใช่ตัว reissue ที่ทำขายกันทุกๆวันนี้นะครับ หายากมากแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะแพ็คให้หนาสุดๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวแพ็ครอบแรกก่อนนะครับ ครับ ผมเปลี่ยนใจเอาเป็นการกระแทกสีนี้ครับ สวยดี พอดีมีอยู่แล้วก็หนาครับ หนามาก ตอนนี้เราแพ็คหนาขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวจะแพ็คกันขอบหนาๆอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะต้องให้โยนลงพื้นแล้วไม่มีเสียง กระแทกพื้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นท่านอื่นนี่แค่นี้เขาพอแล้วนะครับ แค่นี้ถือว่าหนามากแล้วนะครับ แผ่นใหญ่มาก เดี๋ยวผมยังไม่พอครับ นี่ครับ ผมเอาสีขาวพันทับสีฟ้าอีกชั้นหนึ่ง ด้านข้างทีนี้หนาเป็นทวีคูณ ด้านบนหัวหนาทวีคูณครับ ด้านข้างหนาทวีคูณ ผมจะลองโยนลงพื้นให้ฟังนะครับ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ก๊อกกระแทกพื้นอะไรทั้งสิ้น มีแต่เสียงกระแทกเด้งขึ้นครับ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ ถ้าเอฟเฟกต์เสียงมันจะเป็นปังก๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอฟเฟกต์ ไม่โดนพื้นครับ มีแต่เสียงของการกระแทกครับ นี่ครับ เรียบร้อยพร้อมส่งครับ นี่ครับ พอเราแพ็คหนาขนาดนี้เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาอะไรรองอีกแล้วครับ เหลือเฟือเลยครับ ไปได้เลย ครับ ดูแลด้วยใจครับ ซื้อของกับผมสบายใจได้เลยนะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ครับตอนแรกว่าจะไม่แพ็คอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าแพ็คจนหนาขนาดนั้นแล้วแต่ว่าด้วยความนิสัยของผมมันแก้ไม่หายครับ ไม่ได้เอาให้แน่นเข้าไปอีกโบกเข้าไปอีกโบกเข้าไปอีกเพื่อว่าเวลาปิดกล่องเนี่ยถ้าเขาวางอะไรทับบนกล่องเราเนี่ย ไม่มีทางที่กล่องเราจะยุบลงไปได้ มันแน่นนะ เนี่ยมันแน่นครับ อย่างนี้เลยครับเอาให้แบบนี้เลยครับ ด้วยใจครับผม มันคือมัน แก้นิสัยตัวเองไม่หายมันต้องละเอียดรอบคอบจริงๆนะครับทำอะไรมันต้องให้สุดๆไปเลยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ดาวที่ฉันชูฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ